สำหรับเมืองนี้นะครับก็เป็นเมืองของคุณณัฐวุฒิเนาะเพื่อนๆ คือคุณณัฐวุฒิเนี่ยเขาทำมาสามรอบแล้วรอบนี้เป็นรอบที่สามรอบนี้เขาอ่าทำมาเป็นแนวเรื่องราวเหมือนเดิมแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าใครที่อยากเสพเนื้อหาการตกแต่งเมืองที่มีลักษณะความเป็นเรื่องราวเนี่ยนะครับ แล้วเรื่องราวไม่ ไม่ละเอียดมากมีความลายของพื้นที่ชัด ไม่ถมพ็อปเยอะเป็นเรื่องราวที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบซอยละเอียดยิบอะดูงานของคุณภูผาได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำเรื่องราว แบบไม่ละเอียดจนจนฟุ้งเกินนะครับไม่ได้หมายความว่าคนทำเรื่องราวที่มันละเอียดมากจะไม่โอเคนะไม่มันมีเสน่ห์คนละแบบนะครับอยู่ที่ว่าเราจะสร้างเสน่ห์มันได้ยังไงเนาะแต่ว่ามาเมืองเมืองของภูผาเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เรื่องราวน่าสนใจเช่นกันอ่ะมาดูตรงเนี้ยนะครับจุดแรกได้แนวคิดมาจากเพจแล้วก็มาต่อยอดในรูปแบบของตัวเองทำออกมาได้ดีโดยเฉพาะตรงนี้ครับผม สะพานต๊อกที่เอามาเล่นบริเวณนี้ นะครับอืม แล้วก็ใช้ทั้งสี่ด้านเลยหลังจากนั้นก็มีน้ำเหมือนน้ำล้อมรอบใช่ไหมครับแล้วก็ลอดใต้ทำออกมาน่าสนใจจากนั้นก็วิ่งทะลุไปบริเวณด้านหลังนะครับมาบริเวณนี้เห็นพาเฟ่ที่วิ่งเดินไหมครับแล้วก็บริเวณนี้จากนั้นก็วิ่งมาบริเวณตัว นี่นะครับบริเวณลานต๊อก เนาะดงพยอนว่าไปนู่นนี่นั่นนะครับเออทำออกมาเชื่อมต่อได้ดีบริเวณตรงกลางเนาะ มาเริ่มบริเวณหน้าปราสาทนะครับออกมาเปิดมาปุ๊บเจอตัวหอนาฬิกาเนาะแบ่งเป็นบริเวณทางซ้ายที่เป็น Tropical Soda แล้วก็ทางขวาโซนศูนย์วิจัยนมที่เป็นอ่าสวนสนุกเนาะนะครับมาบริเวณ Tropical Soda กันก่อน Tropical Soda ของเขาเนี่ยทำเป็นอ่าประธานเนาะเป็นตัวเกาะนะครับแล้วก็มีตัวบอลลูนเนาะนะครับโดยมีบรรยากาศของพื้นทรายที่เป็น Tropical Soda แล้วนำความเป็นบาร์มาร่วมด้วยนะครับเออ เล่นนิดนึงไม่เยอะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งเมืองหรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะเออก็อยู่ในจังหวะที่กำลังดีไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วก็แอบมีเสน่ห์นิดๆด้วยสิ่งที่ผมชอบก็คือทางลงเรือนะครับดูเล็กดูไม่เยอะแล้วก็ดูจบดี นะครับน่าสนใจเล่นร่วมกับตัวแลนด์มาร์คแล้วก็ของเล่นไลแลกได้กำลังดีของเล่นไลแลกเป็นอีกของเล่นหนึ่งที่ ถ้ามาวางลงในพื้นที่ที่เป็น Tropical Soda เราไม่จำเป็นจะต้องถมต้นมะพร้าวลงไปเลยเพราะว่าโดยของเล่นมันเองเนี่ยมีตัวต้นมะพร้าวอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วน่าสนใจแล้วหลังจากนั้นก็มีสะพานเชื่อมไปบริเวณตัว อาอาณาจักรของสถานพยาบาลที่เล็กๆเหมือนกันไม่เยอะนะครับเล็กๆในหลายๆจุดเนาะเออก็จะมีตัวอาคารสถานพยาบาลอาคารชูครีมอาคารมาสแลนสกินอาอาคารเพียววานิลาของเล่นนะครับสามจุดแล้วก็มีตัวอาคารนมด้านล่างแบบนี้เนาะเออจัดองค์ประกอบน่ารักน่ารักเนาะเออแต่ว่าถ้าตรงนี้เพิ่มพ็อป นิดนึงให้มันเป็นนั่งร้านก็จะน่าสนใจขึ้นแต่ว่าประมาณนี้ถามว่าโอเคไหมได้อยู่ถือว่าไม่แย่นะครับได้อยู่เออนิดนึงบริเวณนี้นะทำเป็นบาร์เออที่เอาตัว เอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็ตัวคาราเต้มาจัดเป็นบาร์เล็กๆอีกแล้วไม่เยอะเออทำมาแบบกระชับไม่เยอะเล็กๆใครที่มีพื้นที่น้อยเนี่ยคุณดูอะเฉพาะ Tropical Soda จุดเดียวอะเออมีกี่โรงงานนะครับมีมีกี่แลนด์มาร์คมานับกันไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดอาคารนะครับสองแลนด์มาร์คเออกี่ของเล่นหนึ่ง สอง สาม สามของเล่นเออประมาณนี้ก็โอเคแล้วเนาะเออแต่จริงๆต้องบอกได้เลยนะผมเคยทำได้สิบสองโรงงานแล้วก็บ้านคุกกี้อีกประมาณแปดนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยนะด้านบนด้านบนทำเป็นสวนสนุกซึ่งแน่นอนแหละว่า มันสามารถเข้ากับพื้นที่ที่เป็นศูนย์วิจัยนมได้ดีนะครับเพราะว่าสีมันลิงก์กันมันมีความกลมกลืนเนาะเออโดยเอาตัวพาเฟ่เอาตัวโรงงานจัดจัดจับคู่กับโซนได้น่าสนใจสังเกตทางที่อ่ามันเดินเข้าไปในสู่สู่ในโซนเนี้ยนะเพื่อนๆมันจะมีความซิกแซกเข้าไปในพื้นที่นะครับเนี่ยเห็นไหม อืมทำให้คุกกี้สามารถเดิน flow ได้นะจะบอกว่าคนที่เล่นงานในลักษณะของเรื่องราวอ่ะเขาจะให้ความสำคัญกับทางเดินของคุกกี้พอสมควรนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสก็พยายามให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานสามมิติทำงานที่ดูแฟนซีทำงานที่เป็นอวกาศหรือทำงานที่มันดูเป็นเมืองน้ำเชื่อหรือเปล่าว่าคุกกี้สามารถเดินผ่านได้หมดถ้าคุณตั้งใจจะทำให้เขาเดินผ่าน คุณอาจจะเถียงผมได้ว่าเฮ้ย ก็เราจะทำสามมิติอ่ะเออคุกกี้เดินผ่านไม่ได้มันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากไม่ใช่เหรอโอเคผมยอมรับว่าผมไม่ได้ซีเรียสในเรื่องนั้นแต่ถ้าเกิดคุณมีความตั้งใจที่จะทำให้น้องเดินผ่าน ยังไงน้องก็จะเดินผ่านได้ คุณจะต้องมีธงของคุณก่อนว่าทุกการกระทำของคุณน้องจะต้องเดินผ่านได้ คุณจะทำอะไรก็ตามน้องจะเดินผ่านได้คุณเชื่อผมถ้าเกิดมีคุณคุณมีธงนี้ในใจในการทำอ่ะนะ ยังไงน้องก็จะเดินผ่านได้นะครับเนาะ หลังจากนั้นนะมาโซนอ่าตัว snow นะครับทำเล็กๆอีกแล้วเป็น snow ที่ไม่ได้ฉ่ำด้วยพื้น snow เยอะแต่เอากลิ่นของความเป็นกำแพงนะครับพุทราที่มีตัว snow โปะอยู่เนี่ยมาดึงบรรยากาศความเป็น snow ร่วมกับตัว prop แล้วก็ตัวแลนด์มาร์คบริเวณรอบข้างเออสังเกตไหมว่าพื้น snow แทบจะไม่มีเลยมันมีในตรงนี้นิดนึงต้นไม้สามต้นนะครับแต่ที่เหลือเล่นกับพ็อปอย่างเดียวก็ทำให้เป็นบรรยากาศของ snow ที่ ประมาณหนึ่งไม่เยอะได้ค่อนข้างดีเนาะ หลังจากนั้นนะครับมาโซนขวาเออทางมันเชื่อมต่อกันไปหมดเลยนะเพื่อนๆต้องลองสังเกตดูนะครับเออมาทางขวาเนาะเป็นโซนบาร์ทางซ้าย Tropical Soda มีบาร์แล้วทางขวาก็มีบาร์นะครับเพื่อนๆเออเป็นลาเต้แล้วก็ครีมนะครับแล้วก็มีอ่าตัวของเล่นลาเต้อยู่ตรงกลางองค์ประกอบน่าสนใจจัดแบบซ้ายขวาลาเต้ลาเต้กลางดูสมดุลดีนะครับทั้งอ่าซ้ายมีบ้านคุกกี้เล็กๆแล้วก็ทางขวามีของเล่นอัลมอนด์มีน้ำพุตรงกลางแล้วก็อ่าเป็น feel คือหน้าร้านเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเยอะครับผมอืมเป็นแค่แผ่นไม้ที่เอามาเสริมจุดสนใจอ่าเสริมเสน่ห์นิดนึงที่ที่มันเข้ากับตัวไม้ที่อยู่บริเวณข้างร้านนมตรงนี้อ่าลักษณะมันเหมือนกันเห็นไหมตึกตึกตึกเนี่ยท่านเพื่อสามารถจับกลิ่นจับอ่าอัตลักษณ์ของตัวโรงงานต่างๆแล้วมาต่อยอดเป็นงานในโซนของเราได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้พื้นที่ดูน่าสนใจนะมีไม้ตรงอาคารก็เอาไม้มาเล่นต่อมีความเป็นไม้ก็เอาพื้นไม้มาเล่นเข้ากับสีชินนามอนก็มาเล่นแบบนี้เออสีอ่าพื้นโกโก้ก็เอามาเล่นร่วมด้วยเพราะว่าโทนมันไปในแนวเดียวกับตัวลักษณะของบาร์เนาะจับเอกลักษณ์มาเล่นกับพื้นที่นะเพื่อนๆอืม จากนั้นเนาะ <coughs> ก็มาในโซนของตัวโดมหยดน้ำค้างกล้วยไม้ที่เล่นร่วมกับตัวความเป็นอ่าอาคารไม้นะครับ แล้วก็ตัวศูนย์วิจัยไม้เล็กๆนะครับเออเหมือนเดิมคนเนี้ยเป็นคนที่ทำอาคารไม้แล้วต่อยอดต่อเนื่องอาคารไม้ได้น่าสนใจที่สุดแล้วที่ผมเคยเห็นมา พูดตรงๆนะครับ การผสมอาคารไม้สองอาคารโดยเหลื่อมอาคารกันนะครับเว้นหนึ่งบล็อก จากนั้นเอาตัวขอนไม้มาวางตรงกลางระหว่างหนึ่งบล็อกมีตัวกองฟืนสามอันบวกกับถังไม้เล็กอีกหนึ่งอัน จัด พื้นที่ขนาดสองบล็อกพื้นหรือประมาณ แปดคูณสี่พิกเซลนี้นะครับออกมาได้เมื่อรวมกับตัวอาคารไม้สองหลังนี้แล้วจัดต้นไม้ด้านหลังเป็นต้นสนหนึ่งต้นตรงนี้นะครับ แล้วอีกสองต้นที่เหลือเป็นต้นที่ติดกับอาคารไม้มาอยู่แล้วเนี่ยองค์ประกอบแบบนี้น่าสนใจมาก บอกเลย น่าสนใจมากนะครับแล้วก็อ่าตัวประธานเป็นตัวหยดน้ำค้างเนาะ อาคารโดยรอบข้างๆก็มีความเป็นไม้แล้วก็บริเวณอาคารลูกกวาดก็เข้ากับไปทางสโนว์ได้ดีด้วยนะครับหลังจากนั้นเนาะพอผ่านบาร์ผ่านไม้มาแล้วก็มาเจอกับตัว อ่าของเล่นนางฟ้าทะเลที่ก่อนจะเชื่อมเข้าไปหาโฮลี่เบอรี่อยากให้สังเกตตรงนี้มากกว่านะครับก็คือตัวอ่าการจัดองค์ประกอบของตัวแลนด์มาร์คนะครับที่เขาเอาตัวปราสาทผีสิงไว้ด้านหลังจัดคู่กับสตรอเบอรี่ด้านหลังเลยเป็นเหมือน background ของโฮลี่เบอรี่ไปเลยนะครับก็คืออยู่หลังบ้านโฮลี่เบอรี่เอาง่ายๆแล้วหลังจากนั้นปราสาทโฮลี่เบอรี่ก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้โดยมีองค์ประกอบซ้ายขวาที่มันสมดุลกัน มีแกนน้ำตรงกลางเชื่อมมาติดกับตัวนางฟ้าทะเลแล้วก็จัดตัวอาคารให้มันสมดุลทั้งซ้ายขวานะครับที่เป็นอาคารพายแยมแล้วก็อาคารแล้วก็พ็อปของเล่นนะครับ ซ้ายขวาแบบนี้องค์ประกอบก็เลยดูน่าสนใจเออ นะครับ แล้วก็โซนสุดท้ายก็คือโซนที่เป็นตัว อ่าบ้านผีปราสาทผีสิงนะครับตัวเบี้ยแล้วก็ตัวไข่มังกรเออจัดมากำลังดีพื้นที่เล็กๆทุกจุดนะโดนจัดแบบกระชับแต่ว่ามีเรื่องราวหมดเลยนะครับดูน่าสนใจดูไม่เยอะไม่น้อยเกินไปโทนสีได้ความกลมกลืนได้การรวมโซนดีนะครับสำหรับใครที่อยากนำวิธีการตกแต่งแบบเรื่องราวแต่ว่าย่อยย่อยย่อยง่ายเป็นเป็นเรื่องราวที่ย่อยไม่ยากจับจุดง่ายดูก็รู้ว่าตรงเนี้ยเกิดเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ดูก็รู้ว่าตรงเนี้ยอยากจะทำโฮลี่เบอรี่ให้ดูมีเรื่องราวในข้างๆด้วยนะครับอ่าบริเวณที่มีเรื่องราวด้านบนที่เป็นตัวบริเวณไม้ก็ใส่อ่าความชัดเจนของการจัดตัว ตัวอาคารบาร์เออบริเวณบาร์มาด้วยเนาะย่อยไม่ยากจัดสรรพื้นที่ กำลังดีแล้วก็มีเรื่องราวร่วมด้วยนะครับก็เป็นงานที่สามของคุณณัฐวุฒิแล้วก็ขอบคุณคุณณัฐวุฒิด้วยนะแล้วก็เพื่อนๆใครที่ชอบก็ลองเอาไปต่อยอดดูแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม อ่า